ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ นินฤดีอาการดีขึ้นตามลำดับ แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาคือ หล่อนกลายเป็นคนดังหน้าหนึ่งไปโดยไม่ต้องโฆษณา ดังใหญ่เลยนะเพื่อนฉัน ช่อทิพย์พูดแซวพร้อมเอาหนังสือพิมพ์มายื่นให้ดู อะไรดังใหญ่ นินฤดีรับหนังสือพิมพ์ไปพลางถาม ก็ดูเอาเองสิ นี่ไม่ใช่แค่หนังสือพิมพ์เท่านั้นนะ แต่ทีวีก็ออก สาวสวยย่านธุรกิจ ถูกชิงทรัพย์ ถูกแทงอาการปางตาย เคราะห์ดีมีพลเมืองดีช่วยไว้ทัน ช่อทิพย์ว่าคร่าวๆ เพื่อให้เพื่อนรู้สึกสนใจมากขึ้นกับเนื้อหาในหนังสือพิมพ์ นินฤดีเบิกตากว้างเมื่อเห็นสภาพของตนเองตอนนั้น ก่อนจะเลยสายตาขึ้นมาที่สุภาพบุรุษร่างสูงล่ำสันคนนั้น คนที่กำลังอุ้มหล่อนไว้ในวงแขน ใบหน้ามีเครา ผมยาวปิดหูสวมแว่นกันแดดสีดำมองแล้วเชย เขาควรเป็นคนร้ายมากกว่าพระเอก แม้จะมีเขาของความหล่อคม แต่ถูกผมและเคราบดบังความหล่อเหลาที่ติดตัวมาอย่างน่าเสียดาย นี่ใครกัน อ๋อ นั่นล่ะพระเอกในเรื่อง ช่อทิพย์ชะโงกหน้ามาดูก่อนบอก นี่ฉันถามจริงๆนะ ก็พูดความจริง เขาเนี่ยแหละช่วยเธอพามาส่งโรงพยาบาล ไม่งั้นป่านนี้ โอ๊ย ไม่อยากจะคิด หมอบอกว่าเธอน่ะ เส้นเลือดใหญ่แถวๆสันหลังขาด เลือดออกเหมือนก๊อกประปาแตกเชียว ถ้าช้ากว่านั้นเลือดหมดตัวแน่ๆเธอเอ๋ย นินฤดีเงียบกริบ มองผู้ชายในภาพนั้นนิ่ง แล้วนึกขอบคุณเขาอยู่ในใจ นับว่าดวงไม่ถึงคาด จึงมีคนยื่นมือเข้ามา ทั้งที่มีคนมุงเต็มไปหมดแต่ไม่มีใครช่วย คนอะไรลึกลับชะมัด ร่างสูงใหญ่กำยำแต่พูดนิดเดียว หมายความว่ายังไงทิพย์ อ่านข่าวเถอะ อย่าให้ฉันอธิบายเลย เมื่อยว่ะ อ่ะ เอาไปอ่านซะ ไม่ล่ะ ฟังเธอพูดง่ายกว่าและรู้เรื่องเร็วกว่า ลืมไปแล้วหรอ ว่าฉันยังนอนอยู่แบบนี้ไม่สะดวกจะอ่าน เออ ก็ได้ คือพ่อคนนี้น่ะ สุภาพบุรุษ แต่ไม่ประสงค์ออกนามชัดเจน บอกแต่ว่าตัวเองชื่อเดียวอยู่ต่างจังหวัด แล้วเข้ามาทำธุระที่กรุงเทพก็เท่านั้น นินฤดีฟังเงียบๆ หลังเพื่อนเล่าจบก็พยักหน้างึกๆ กับเรื่องราวของชายคนนั้น แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เขาก็คือผู้มีพระคุณของเธอนะยายนุ่น ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แต่นั่นแหละ เขาอาจจะช่วยเพราะจำเป็นต้องช่วย เธอว่าเพราะจำเป็นหรอ มองคนอื่นแง่บวกบ้างไม่ได้หรือยังไง หรือว่าผู้ชายในโลกนี้มีดีเด่นอยู่เพียงคนเดียว ก็คือคุณชนะพลยะ ใช่สิ ถ้าให้ความสำคัญตอนนี้ ฉันให้เขามากกว่าใครทั้งสิ้น ช่อทิพย์ถอนใจยาว เอาเถอะ ไม่ว่าเธอจะคิดยังไงก็ตามนะ หนังสือพิมพ์นี่เธอเก็บไว้ ถึงไม่คิดถึงคนที่ช่วยเรา ก็เอาไว้เตือนตัวเอง ว่าทีหน้าทีหลังเงินนิดๆหน่อยๆก็อย่าไปเสียดายมันเลย ไม่คุ้มหรอกเพื่อน ฉันไม่นึกเลย ว่าจะมีเพื่อนขี้เหนียว ยอมแลกชีวิตกับเงินในกระเป๋านิดหน่อยเท่านั้น เอาล่ะ ขอบใจนะที่มาเยี่ยม แถมยังให้ข้อคิดเตือนสติแถมด่าอีกด้วยน่ะ เพื่อนทั้งคนนี่ ถึงจะเห็นความสำคัญน้อยไปกว่าใครบางคนแต่ก็ไม่ทิ้งกัน มันคนละแบบนะทิพย์ รักเธอน่ะ รักแบบเพื่อน แต่กับคุณชนะพลฉัน เอาเถอะเอาเถอะ ฉันเข้าใจ หมอบอกว่าอีก3 วัน เธอก็จะกลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้ว ดีใจด้วยนะที่รอดตาย เพื่อนทุกคนที่บริษัท ฝากห่วงใยมาให้เธอเยอะเลย ฟังดูรักและห่วงฉันเอามากๆเลยนะพวกเธอ เอาเถอะ อย่างน้อยๆสังคมของพวกเราก็มีความจริงใจต่อกันบ้างแล้วนะ เออ มันก็พอมี แต่อย่าวางใจอะไรมากล่ะ พวกที่ซ่อนดาบไว้ข้างหลังมันก็เยอะ คงไม่รวมถึงเธอด้วยหรอกใช่ไหมทิพย์ ไม่รู้สิ มันยังไม่ถึงเวลามั้ง หล่อนตอบทีเล่นทีจริงตามเคย ฉันว่าเธอคงไม่ทำกับเพื่อนแบบนั้นหรอกมั้ง ช่างมันเถอะ อะไรที่มันยังมาไม่ถึงก็ไม่ควรพูด พักผ่อนนะ ฉันขอตัวกลับก่อน ต้องการอะไรบอกพยาบาลนะ ตามสบายเถอะเพื่อน ขอบคุณที่แวะมาอยู่ด้วยตั้งครึ่งค่อนวัน ก็นับว่ามากแล้วล่ะ ขอบใจจริงๆ ช่อทิพย์เหลือบดูนาฬิกาบนข้อมือ ก่อนจะขอตัวไปจากห้องนั้น ขณะที่วันนี้ชนะพลยังไม่ทันโผล่หน้ามาเลย โทรเข้ามือถือก็บอกว่างานยุ่ง นินฤดีไม่ติดใจอะไร หญิงสาวนอนคิดถึงเขาด้วยความสุขใจ ขณะที่เพื่อนรักของหล่อนก้าวขึ้นรถเก๋งคันหรูมีราคา ซึ่งมาจอดรอรับอยู่หน้าตึกของโรงพยาบาลนั่นเอง เพื่อนคุณเป็นไงบ้าง ก็ดีค่ะ หมอบอกว่า 3-4 วันก็กลับบ้านได้แล้ว ชายหนุ่มพยักหน้ารับทราบ ก่อนจะบอกเปลี่ยนเรื่อง วันนี้ทานอะไรที่ไหนดีครับ แล้วแต่คุณค่ะ งั้นไปทะเลกันนะครับ บรรยากาศดี เบื่อรถติดในกรุงเทพด้วย ค่ะ ตามใจคุณ ช่อทิพย์ยิ้มหวานให้เขา บ่อยครั้งที่แอบมองเสี้ยวหน้าหล่อคมของชายหนุ่ม วันนี้เป็นวันของหล่อน ใครดีใครได้ หล่อนคิดแบบนี้เสมอมา เมื่อเสียท่าให้นินฤดีก็ยอมรับ แต่โอกาสมาถึงก็ไม่ละทิ้ง สาวสวยใสในระดับเดียวกัน แม้จะแพ้บ้าง แต่เมื่อมีโอกาสช่อทิพย์ก็ไม่ยอมตกเป็นรอง แทรกตัวมาเป็นคู่ควงออกเดทกับชนะพลหน้าตาเฉย ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ปั้นหน้าว่ารักจริงใจต่อเพื่อน ทว่าลับหลังก็ควงคนที่เพื่อนรักมาเที่ยวสบายใจ ชนะพลเองก็เหลือเกิน ต่อหน้านินฤดีเขาก็นุ่มนวลอ่อนหวานห่วงใย แต่เขากลับทำในสิ่งที่ขัดกันอย่างสิ้นเชิง หรือนี่คือสังคมจอมปลอม สังคมที่อยู่กันได้เพราะต่างคนต่างสวมหน้ากาก พอถอดหน้ากากออกแล้ว ข้างในนั้นน่ากลัวน่าขยะแขยง คุณคิดยังไงคะกับทิพย์ ขณะที่ทานอาหารด้วยกัน ช่อทิพย์เอ่ยขึ้นพอได้ยินสองคน คิดยังไง หมายความว่ายังไงครับทิพย์ เขาเลิกคิ้วสูงถามหล่อน ส่งสายตาหวาน ก็คิดว่าฉันมันตัวอิจฉาในละครน้ำเน่า ที่แย่งแฟนเพื่อนรักนะสิคะ ตอนนี้ผมยังอิสระนะครับ ไม่มีเจ้าของหัวใจ ผมดีใจที่คุณให้เกียรติมาเป็นเพื่อนผมนะครับ ผมไม่ได้ปิดโอกาสผู้หญิงนะ ใครทำให้ผมพอใจก็เลือกคนนั้น มันก็ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายไม่ใช่หรือ นี่คุณคิดอย่างนี้กับผู้หญิงทุกคนหรือคะ คุณชนะพล ไม่เลยครับ ถึงผมจะไม่ปลงใจกับใคร แต่ใช่ว่าจะมั่วนะครับ ผมต้องดูก่อนว่าคนที่จะมาด้วยเป็นยังไง เหมาะสมกับว่าที่ภรรยาในอนาคตแค่ไหนต่างหากล่ะ แล้วฉันล่ะคะ เป็นยังไงในสายตาของคุณ เขามองแก้มที่ถูกปัดบลัชออนสีส้มอมน้ำตาล รับกับสีลิปสติกที่เคลือบบนเรียวปาก ก่อนที่จะไล่สายตาต่ำลงมาที่ซอกคอขาวจนถึงอกอวบ ซึ่งเสื้อคอลึกนั้นทำให้แลเห็นฐานอาระอร่ามตา จนอยากจะเปิดเสื้อนั้นออกไปให้พ้นๆ ทันทีที่หล่อนยอมลงเอยในโรงแรมแห่งใดแห่งหนึ่ง ผมว่าคุณสวยมีเสน่ห์ เซ็กซี่กว่าเพื่อนคุณอีกนะ แค่นั้นเหรอคะ มากกว่านั้น แต่ผมคงไม่กล้าวิจารณ์นะ ช่อทิพย์ยิ้มอย่างพอใจ แต่ไม่วายวกมาถามเขาอีก งั้นยายนุ่นเป็นยังไงบ้างคะในสายตาผู้ชายอย่างคุณ คุณนุ่นสวยหวานน่าทนุถนอม แต่คุณทิพย์เซ็กซี่น่า นี่คุณจะคาดคั้นอะไรจากผมครับ ไม่เอาน่าคุณทิพย์ แค่อยากรู้ว่าคุณชอบแบบไหน ระหว่างหวานกับเซ็กซี่ ช่อทิพย์หักหลังเพื่อนและคิดในแง่ของหล่อนอยู่เงียบๆเวลาไม่กี่วันก่อนคู่แข่งจะกลับมา คงต้องชิงลงมืออะไรสักอย่างให้เป็นรูปธรรม อย่างน้อยๆก็พออ้างได้ว่าใครคือเจ้าของตัวจริงของผู้ชายที่ชื่อชนะพลคนนี้ท่วงทีให้ท่าชัดเจนชนะพลรู้ว่าควรทำอย่างไร เขาไม่เคยขัดศรัทธาของสาวๆสวยๆมาก่อน เมื่อถูกเชิญชวนก็ย่อมจะตาม ไม่รู้ว่าใครจะล่อใครเข้ากับดัก แต่ที่แน่ๆทั้งคู่พอๆกัน ในที่สุดเกมของช่อทิพย์ก็ลุล่วง เมื่อพาชายหนุ่มขึ้นเตียงได้สำเร็จ ขณะที่ชนะพลเองก็ถือว่าเขาไม่พลาดเช่นกัน ทิพย์รักคุณนะคะถึงยอมทำทุกอย่างขนาดนี้ หล่อนออดอ้อนอยู่กับอกอุ่นของชนะพล ขณะที่เขายังกอดกายอยู่กับเนื้อนุ่มของหล่อน เวลานี้ยังรันจวนไม่ส่าง คำหวานจึงถูกพร่ำออกจากปากของเขาเพื่อเอาใจหล่อน คุณคิดว่าผมไม่รักคุณหรือไง คุณน่ารักไปทั้งตัวแบบนี้จริงนะคะ จริงสิครับสาบานได้ อย่าลืมคำพูดนะคะ คุณเป็นของฉันแล้ว เราเป็นของกันและกัน ผมไม่ลืมหรอก และคงไม่ลืมความหวานซ่านถึงใจจากคุณไปอีกนานเท่านานเลย ขอบคุณนะครับที่ยินยอมมอบให้ผมด้วยความเต็มใจ เขาบอกแล้วเล้าโลมหล่อนด้วยลีลานุ่มนวลจนช่อทิพย์ซ่านสั่นไปทั้งตัว เริ่มต้นรักเร่าร้อนกับเขาหลายๆหนจนอิ่มเอม และหลังจากนั้นทั้งสองก็แวะเวียนมาหานินฤดีอย่างคงเส้นคงวา แม้บางครั้งช่อทิพย์จะหึงหวง ทว่าตอนนี้ยังไม่กล้าแสดงออกชัดเจน หล่อนคิดว่าค่อยเป็นค่อยไปเพื่อนคงโกรธหากรู้เรื่องตอนนี้ ชนะพลเองก็คงไม่ต้องการให้หล่อนแสดงท่าทีเช่นนั้น ช่อทิพย์ฉลาดพอที่จะยอมทนดีกว่าโวยวายให้อับอายใคร นินฤดีกลับมาพักฟื้นที่บ้านของหล่อน คนอย่างหล่อนสามารถซื้อบ้านส่วนตัวไว้อยู่โดยไม่ต้องรบกวนทั้งบ้าน อิสระเสรีสำหรับชีวิตวัยหนุ่มสาว แต่เงียบเหงานักตอนที่อยู่ลำพัง เพื่อรอคอยใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อน ชนะพล ตอนนี้คุณอยู่ไหนคะ นุ่นรอคุณตั้งแต่บ่ายแล้วนะคะ รอทานข้าวพร้อมคุณอยู่ที่บ้าน นุ่นเหรอ ตอนนี้ผมกำลังประชุมนะครับ เขาบอกเสียงอู้อี้ ที่แท้เขากำลังนอนกอดช่อทิพย์ในห้องหรูของโรงแรม5 ดาวแห่งหนึ่ง จะเลิกประชุมสักกี่โมงคะ ยังกำหนดเวลาไม่ได้ครับ วันนี้คุณทานไปก่อนนะครับ ไว้วันหลังผมจะไปนั่งทานเป็นเพื่อน ตกลงนะครับ เขารีบตัดบทวางสาย เพราะมือของช่อทิพย์นัวเนียมาตามเนื้อตัว ใครโทรมาคะ ท่าทางจะสำคัญไม่น้อย เพื่อนรักคุณไง ช่อทิพย์เงียบแต่ใจของหล่อนกำลังคิด ว่าไม่มีทางหรอก ฉันมาก่อนเธอฉันจะต้องเป็นเจ้าของเขาเพียงคนเดียว นินฤดีฉันไม่มีวันยอมแพ้เธอหรอก ในเมื่อฉันยอมเอาตัวเข้าแลกจนได้เข้ามาสมใจแล้ว ฉันไม่มีวันปล่อยให้เขากลับไปหาเธอแน่